ความรักที่ตอนนั้นใครๆก็รู้ เพราะเป็นความรักที่ก็ยาวนานพอสมควรหก
ครับ
ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน
ปี
ได้ครับคุณแกรน
ค่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ ก็คือน้อง
เขาก็เคยมาเคยมานั่งตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่ก็คือน้องแกรน
ใช่ครับ ครับคุณแกรนด์เดอะส
ค่ะ
อืม
ตาร์
ตอนเริ่มต้นตอนนั้นเจอกันยังไงคะ
อืมก็ตอนนั้นกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมาดังขึ้นมา และเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า อุ้ยน่ารักจังอะเสียงน่ารัก แล้วตอนนั้นเพิ่งอกหักมาใหม่ๆด้วยนะ
แล้วหันไปรู้ไหมว่านี่คือใคร
ไม่รู้
อ่าฮะ
พอก็กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ก็แป๊บๆนึงนะพี่ก็วิ่งตามไปเขาเดินลงบันไดไป ผมก็วิ่งตามมองไป ไม่เจอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เจอถ่ายรายการด้วยกัน ก็ถ่ายรายการแล้วก็ฟังสังเกตสีหน้าท่าทางบุคลิกภาพ ว้าว หญิงในฝันเลย ดู สวย มีเสน่ห์ เรียบร้อย มีกาลเทศะ แต่ไม่ได้เหลือบดูตัวเองเลยนะ ไม่มีสักอย่างเลยในอย่างที่พูดมา พอก็โอเคก็ประทับใจเขา ทีนี้ก็ตามจีบฮัลโหลตั้ม ตั้มเดอะสตาร์ ตั้ม ตั้ม รู้จักแกนปะ มีอะไร ชอบเหรอ ยังยังชอบใช่ไหมพูดมาเลย พูดมาเลย พูดมาเลยชอบเขาใช่ไหม
ปรึกษาคนผิดแล้วล่ะ
ใช่ เออ ชอบก็ได้อะอ่ะเดี๋ยวติดต่อให้อ่ะเนี่ยอ่ะเอาเบอร์นี้ไปนะ โทรไปเลย โทรไปเลยเขารอรับสายอยู่
โอ๊ย <laughs>
เร็วมาก เดี๋ยวโทรไปโหลครับครับเออคุยก็จีบ ยังไม่ติดนะ ใช้เวลาใช้เวลาพักหนึ่งอยู่
เขาต้องรู้สึกแน่ๆเลยว่า เอ๊ะ เข้าไปคุยกับเขา แล้วก็ดูเราบอกเจตนารมณ์ชัดเจนไหมคะว่า อุ๊ย ชอบครับ
ใช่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 อารมณ์อย่างนั้นคือเขาจีบ
อย่างน้อยเขาต้องตกใจนิดหน่อยก่อนแล้วแหละว่า เอ้ย ยังไงเนี่ย
คือก็ตกใจแต่ชอบมากเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนี้ได้ได้ได้รู้ชอบมากเลยตรงที่ เพิ่งรู้ว่าจริงๆแกรนไม่อยากมีแฟน
อืม
แกรนคิดว่าจะไม่มีแฟนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เขาไม่ได้ติดอะไรจากการที่ผมไปจีบเขาทั้งๆที่เขารู้ว่าแบบไอ ไอเด่นคุณคือ คือเรื่องที่ผมเล่ามาก่อนหน้านั้นน่ะนั่นคือไอเด่นคุณเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
แกนจะเอาจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่น
แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้เราเป็นคนอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดีขึ้น
เป็นตัวอย่าง
อืม
แกนเป็นตัวอย่างแล้วก็
เช่นเรื่องอะไรบ้างฮะ
การใช้ชีวิตในวงการ การพูดคุยการพัฒนาตัวเองหรือความ ความที่เป็นตัวแกนอยู่แล้วคือ ความ จิตใจที่แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความที่ผมตอนนั้นผมก็อาจจะจะแบบเป็นเด็กและรู้สึกว่าต้องตีตัวเองขึ้นมาให้ได้ ให้ไม่น้อยหน้าให้แกนไม่ต้องรู้สึกอายใครที่จะเป็นแฟนกับเด่นคุณ
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบเริ่มละ เริ่มมีผลงานดีๆแล้ว
อืม
เริ่ม มีละครดัง
และอีกอันหนึ่งที่เราพูดคือ บอกว่าตอนที่คบอยู่กับแกรนเรารู้สึกเหมือนเริ่มได้กลิ่นความดี มันเป็นยังไงเหรอ
คือ